วันนี้ไม่รู้เป็นไง เห็นมะละกอก็เอามาทำผลไม้ปั่นรับประทานนะคะ เพราะว่าเคี้ยวไม่ออกนะคะ เพราะมันยังสุกไม่เต็มที่ ป้ากาเองทำเกี่ยวกับสรรพคุณของมะละกอไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่มีตัวหนึ่งที่ป้ากาอยากทำและอยากขยายผล คือใบมะละกอ ป้ากาคิดว่าใบมะละกอเป็นสมุนไพรไทยที่ทั่วโลกควรจะต้องรู้ว่าไปนั่น เพราะปกติแล้วป้ากาก็เป็นชาวสวนที่นำใบมะละกอเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการรักษาพยาบาลหลากหลายอย่างรูปแบบ เราก็รู้กันอยู่ว่ามะละกอมีประโยชน์ อุดมด้วยไฟเบอร์ เอนไซม์ คือเอนไซม์ปาเปนที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ แก้อาการท้องผูก แถมยังมีวิตามินซี เอ เบต้าแคโรทีน ช่วยชะลอวัย เยอะแยะไปหมด แต่คุณจะเชื่อไหมคะ ว่าใบมะละกอที่หมอหลายคนยังต้องทึ่งในพลังของมัน ใบไม้ข้างรั้วที่คุณอาจมองข้าม เพราะมันได้ช่วยชีวิตคนได้มาหลายรายแล้ว ตั้งแต่ในอดีตการแพทย์แผนไทยโบราณของเราใช้ใบมะละกอในการรักษาโรค ชุมพลบางพื้นที่ไม่ใช่แค่เอาแต่ผลมาแกงหรือทำอาหารทำผลไม้ แต่ยังเอาใบของมันมาแกงมายำนะคะ เพราะใบของมันเนี่ยมีอนุมูลอิสระสูง มีทั้งสารฟลาโวนอยด์ เอนไซม์ปาเปน วิตามินซีอีกเพียบ อาจจะมีสรรพคุณเท่าๆกับผลของมะละกอก็เป็นได้ นี้ป้ากาจึงนำมาแนะนำให้กับพวกเราได้รับทราบว่าใบมะละกอมีทั้งสรรพคุณและคุณค่าทางอาหารยารักษาโรคอย่างไร ข้อแรกใบมะละกอเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระ เส้นสารฟลาโวนอยด์ และวิตามินซี ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ข้อที่สอง ช่วยฟื้นฟูเกล็ดเลือดต่ำในกรณีเป็นไข้เลือดออก มีงานวิจัยพบว่าน้ำคั้นจากใบมะละกอสามารถช่วยเพิ่มเกล็ดเลือดในผู้ป่วยไข้เลือดออกได้ ข้อที่สาม ช่วยย่อยอาหาร เอนไซม์ปาเปน และไคโมปาเปน ช่วยย่อยโปรตีนในอาหาร เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องอาหารไม่ย่อย ข้อที่สี่ ต้านการอักเสบ สารในใบมะละกอมีฤทธิ์ลดอาการอักเสบ ช่วยลดอาการอักเสบภายในร่างกาย เช่นข้ออักเสบ ข้อที่ห้า ต้านมะเร็ง มีงานวิจัยอีกนั่นแหละค่ะ พบว่าใบมะละกอช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้บางชนิด เช่นมะเร็งเต้านม หรือมะเร็งตับ ข้อหก ข้อสุดท้ายนะคะ ขับพยาธิ เป็นยาขับพยาธิในลำไส้ตามตำรับตำราแพทย์แผนไทยโบราณ ส่วนการบริโภคใบมะละกอนั้นทำได้หลายแบบนะคะ นั่นคือการการคั้นน้ำสดใบมะละกอ ล้างให้สะอาดปั่นแล้วกรอง ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ อันนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์จะดีกว่านะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ แพทย์แผนไทยตามโรงพยาบาลสามารถให้คำปรึกษาได้นะคะ ส่วนตัวป้ากานั้นชอบเอาใบมะละกอมาตากให้แห้ง แล้วทำชาดื่ม สลับกับชาอย่างอื่นบ้างนะคะ ไม่ได้กินจำเจ กินสลับไปสลับมา แต่เท่าที่ทราบนะคะ ยังมีชุมชนหลายชุมชนที่นำใบมะละกอมาประกอบอาหาร เช่นทำแกงนะคะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็ทำได้นะคะ ที่วันนี้นำเกี่ยวกับเรื่องใบมะละกอมาพูด ก็อยากให้คนตระหนักเห็นคุณค่าความสำคัญของตำรับยาหรือสมุนไพรไทยข้างรั้วที่สามารถนำมาประกอบอาหารหรือกินได้อย่างรู้คุณค่า